ยิงชนก ยืน
นะคะลูก
ไปนั่งเลย
อ๋อฉีดก่อนที่จะกลับบ้านตอนนั้นเหรอ
ใช่ครับ
ครูจะได้เนาะ pfizer ได้ค่ะว่าเข็มสามค่ะ
ที่มามาลง
เข็มสามนี่เราได้ฉีดแน่นอน
กองกองกองแชทหนึ่งสองสามแชะแชะ แชะแชะแชะวัคซีนลงแล้วค่ะค่ะ วัดเจ็บค่ะวัดเจ็บวัคซีนลงแล้วแชะ
แม่ไปมองกล้องเดี๋ยวไม่สวย
มองกล้องมองกล้องค่ะ
เดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวไม่สวย
กล้องครูสิริวัฒน์มาจิ้มหน่อยน้องกลัวเข็มจ้า
พ่อถ่ายให้หน่อย
นั่งค่ะ โอ้ยเอาเสื้อน้องมาใส่
หลังจากลูกๆฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะ นะคะเพื่อเพื่ออยากให้ลูกๆได้พักเต็มที่นะอาจารย์เนาะแล้วก็ในช่วงเย็นถ้า หลังจากนี้ช่วงเย็นประมาณสักบ่ายสามสี่โมงเย็นอย่างเงี้ยค่ะให้คุณครูเทศ ให้คุณครูเทศนะคะมีปัญหาอะไรก็ค่ะสังเกตผลข้างเคียงคนไหนที่มีปัญหาเรื่องผลข้างเคียงเวียนหัวหายใจไม่อิ่มนะคะคุณครูเทศ standby รออยู่แล้วก็คุณหมอที่ทีมหมอครอบครัวด้วยนะคะที่ท่านดี
ก็เลยเอาเข็มแรก ลงมาก่อนครับ แต่อันนี้ไม่ติดค่ะแต่อันนั้นติด
ฮัลโหล ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเรียกชื่อนะคะ ทำไมของเยอะจัง ของใหญ่เหรอ อ๋อ นั่งก่อนค่ะไม่มีตัวไหนบ้างนั่งเลยลูกนั่งก่อนนะคะ เดินมาข้างหน้าเลยเดินมาข้างหน้าเลยค่ะ หนูเนาะมีอาการ เจนจิรา พันเข็มทองค่ะ เจนจิราเต้าชมราค่ะ
แจกซอยกันแจก
กนิษฐา เด็กหญิงพิมชนกแก้วเขื่อนขันค่ะ
โอเค ตรงไหนบ้างนะคะเลยเอ้าไอ้ครูมันไม่รู้สักทีอ่ะ แม่พาไปเอง เออนั่ง
มันขึ้นเอง ทำหน้าดีๆ
อาการข้างเคียงนะคะว่าระหว่างที่นั่งรอ สามสิบ นาที มีอาการข้างเคียงอะไรหรือเปล่าเนาะ อ่าสำหรับน้องๆคนไหนที่ได้ฉีดเข็มแรกไปแล้วก็จะเคยเห็นเอกสารเล็กๆนี้เนาะวันนี้ไม่ได้แจกอีกเนาะสำหรับคนที่เพราะฉะนั้นนะคะ อ่าสิ่งที่แก้ไขได้ถ้ามีปวดมีไข้เนาะอาจจะกินพาราได้นะคะ ก็กินตามน้ำหนัก เดี๋ยวถามคุณหมออีกทีนึงก็ได้ว่าหนูน้ำหนักเท่านี้หนูควรกินประมาณกี่เม็ดนะคะก็ซักได้ทุกสี่ชั่วโมงก็ได้นะคะ ตรงบริเวณที่ฉีดนะคะงดเว้นการออกกำลังกายอย่างหนักเนาะเพราะว่าอาจจะทำให้ปวดหรือว่าบวมขึ้นมาได้นะคะ พวก กาแฟที่ทำให้หัวใจเต้นเร็วใช่ไหมคะเวลาเรากินกาแฟแล้วเราจะใจสั่นเนาะบางคนเนาะแอลกอฮอล์มีบอโรงเรียนประจำมีร้อยกินแอลกอฮอล์บอ ตัวนี้ต้องงดเว้นนะคะออกกำลังกายอย่างหนักหรือกาแฟ ให้งดเว้นอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์หรือว่าเจ็ดวัน เจ็ดวันหลังจากนี้อย่าเพิ่งออกกำลังกายหนักนะลูกนะ เพราะอาจจะส่งเสริมทำให้ เกิดอาการรุนแรงจากกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้ โดยเฉพาะน้องๆผู้ชายต้องระวังเลยนะคะอ่าน้องๆผู้ชายเนาะ กีฬาอย่าเพิ่งเล่น
โอเค เยี่ยมมาก เก่งมาก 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 เยี่ยม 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 โอเคค่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะ
อย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์นะลูกนะอ่าใครเป็นนักกีฬาวอลเลย์ใครเป็นนักกีฬาฟุตบอลก็พักไว้ก่อนนะคะแจ้งอาจารย์บอกอาจารย์ว่าหนูเพิ่งไปฉีดวัคซีนมา
มาลูกมา วางเลย โอ้ กระดานะลูกเดี๋ยวโอไหมล่ะ
ไม่ใช่ค่ะขออภัยกรวิทย์บัวเหลืองค่ะขอโทษค่ะ ไปอ่านชื่อ อ่าวันนี้มียาแจกให้นะคะแต่ว่าแล้วแต่คนเลยนะลูกเนาะบางคนเนี่ยแข็งแรงแห้ง
คอแห้งยกมือ ใครถึงกระหายน้ำแล้วบ้าง หยิบคนละแก้วนะคะ หยิบเองแล้วมาจิบน้ำใครรู้สึกอาการคอแห้งบ้างแล้ว ยกมือต่อขาหลั่นลานะคะ
ลาลา
กิจกรรมรอบแหลมก็งดค่ะคารามายก็งดนะคะ ให้นอนพักผ่อน แล้วก็ห้ามไลฟ์สด
นัทนัทนิชาบุภา หานแท้จ้า คุณหมอ พิรดาวงกันหาค่ะ ถ้ามีอาการข้างเคียงอะไรนะลูกนะไม่ว่าจะเป็นปวดหัวตัวร้อนนะไม่ต้องออกกำลังกาย
วิ่งเล่นหัวการศิลป ให้พักผ่อนให้เพียงพอนะคะก่อนนะคะ ตรงนี้ให้พาไปโรงพยาบาลทันทีนะคะ มีหอบเหนื่อยง่ายหายใจไม่สะดวกนะคะ ใจสั่นชักหมดสติ หน้าเบี้ยวแขนขาชาอ่อน ออนอุมาคงขำค่ะ นักธิดาเชื้อคำเพลงค่ะมาเลยลูกด้านข้างว่างนะคะเชิญเลยนะ อ่าน้องๆคนไหนนะคะ อ่าผ่านตรงนี้แล้วนะคะให้กลับไปพักผ่อนที่หอพักนะลูกอย่าเพิ่งอ่า
แม่ยืนคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ ค่ะ แรกไม่ปวดเลยเหรอ ไม่ค่ะ
อ่าคุณหมอท่านไหนว่างนะคะ ถ้าไม่ว่างรอคิวก่อนนะ รอคิวที่ว่างก่อน สำหรับน้องที่นอนสังเกตอาการอยู่ตรงด้านข้างนะคะ สุนันทาช่วยรักษาแก้วตาสีพล
อ่าเจ๊พึ่งไม่ต้องเก่งแล้วลูกเด้อ
แก้วตาอยู่ในรูปยกมือหน่อยโอเค จุฑารัตน์ใจ สุดารัตน์สีขวา ลักษมณีจินดาโส มาเอาเอกสาร
อันนี้กับติ๋มคือกันไม่ใช่คือติ๋มคือกันผู้ติ๋ม มีตรงทางล่างมาเลยหลายกับมาเต้นนี่หลานนุ่นสังเสร็จแล้วครับ นี้
ยกแขนไปก่อนเลยนั่งตรงๆนั่งตรงๆจะได้รอๆ พี่พี่หันหน้ามาหาพี่ลูกชายข่อยรอกระดอ แล้วเป็นกล้องข้างหลังพี่ลูกชายข่อยรอคือยังพี่ พี่ อ้าวลูกหลานมาเก็บแล้วจะลูกเก่งมากลูกเยี่ยมมากได้แค่ อ่าเยี่ยมมากไปดูกล้อง
ลัญชิดาคำเสาค่ะลัญชิดาคำเสา ชนลดาพรลิศสอน สิริพันธ์วันยาวเชิญจ้ะ
ผู้ปกครองเขาติดโควิดมาจากอ่าผู้ปกครองติดโควิดที่ชัยภูมิ ชัยภูมิค่ะติดนานแล้วล่ะ หลายไม่ค่ะแกไม่ติดแต่ว่าผู้ปกครองเพื่อนไปนั่นดูกันเลย เยี่ยมมันน่ะ
ไม่ค่อยโอเคกับแขนใช่ไหมลูกเวลาใช้ใช่ไหม ค่ะแม่เข้าใจ
กุมารทองคำเชิดกนกวันลาแพง
ด็อกเตอร์ มอมออ่านด็อกเตอร์มอจุล่า
ไปหันไป
ได้ไหนแน่ได้แน่ต้องไปไอ้ทาง
อ่าสำหรับน้องๆที่มาใหม่นะคะที่ยังไม่ได้ฟังอ่า ยิ่งบวมมากขึ้นดังนั้นให้ประคบเย็นนะคะ
เพราะถ้าได้ฉีด แนน ลูกชายเธอกลัวมากเลยสิ
น้ำฝนกล่อมจิตพลอยไพลินแทนหลาบณภาพรศรีถาวร
เอากล้องจัด กดชัตเตอร์รัวๆกดชัตเตอร์รัวๆชัตเตอร์รัวๆเออน้ำยาลงแล้ววัคซีนลงแล้ว ยา ตอแหล
สมปรารถนาสุขก้องจาก พัดผิวบัวกอง ออนพิมลหานสุโภ พิชยาพรนภากาศสิรินภาลาภารัตน์สกุลทิพย์มีลาภและจินดาพรไพเขตเชิญด้านหน้าจะลูก มาเลยมารับเอกสารก่อน น้องๆคนไหนนะที่รู้สึกว่าตัวเองเจ็บตัวเองปวดนะคะไม่ไหวแล้วให้เดินมาแจ้งด้านหน้านะคะ น้องเท่น้องเท่ เท่เท่เท่ พิยดาศรีวังแกสุพรรณ
อะไรร้องอยู่เหรอพี่
ชักเอาคะขออนุญาตนิดนึงนะคะ งดใช้เสียงเนาะนะคะเพราะว่าหมอพูดพูดแข่งไม่ได้ค่ะหมอเริ่มเจ็บคอแล้วเพราะหมอต้องพูดกับคนไข้ห้าร้อยคนนะคะ ตการศักดิ์บ้านตูมณัฐพงษ์พิงโพธิ์รัชชา
น่าจะเอาเข็มใหญ่ๆเนาะ เหนื่อยก็ไปนอน เลย โอ้ยแน่แน่ลบเลย
ฤทธิเดชนามโยธาบุญยทรัพย์แสนลาและธนกรเพชรชู จิรวัฒน์หวานดี ธรรมนัสชื่นช้อยค่ะธรรมนัสชื่นช้อย ทีนี้ พระเอกอธิบายให้เด็กผู้ชายฟังก่อนนะคะ อาการข้างเคียงวันนี้ว่าฉีดวัคซีนยังไง เข็มไหน เข็มสองเข็มแรกเจ็บไหมลูก เข็มสองเป็นไงครับ